ก็สนุกแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทัศนีกับสุวรรณสิงห์ครับ อันดับในใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับสำหรับดิวิชั่น2นะครับ เอาละฮะ
ฝนเงียบสงบครับข้างสนามครับ ยืนตรงด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เกมในคู่แรกของวันนี้ครับ
สนุกแน่ๆแม่ดับใกล้เคียงนะ2
ใช่ครับ
กับ 3หรือเปล่า น่าจะใช่นะ
น่าจะ 2 กับ3 เจอกันนะฮะ
นั่นแหละเจอกันนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นจ่าฝูงมานานหลังๆฟอร์มหลุดครับ
แต่วันนี้ครับถ้าเกิดทัศนีชนะได้นี่ขึ้นที่1เลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าจะขึ้นเป็นชั่วคราวก่อนต้องรอลุ้นขอบที่จะแข่งวันนี้ด้วยครับ คู่แรกครับทัศนีครับ พบกับสุวรรณสิงห์ครับ
ลองซัดเลยลูกนี้ติดเบ้าดากครับแม่
เบ้าดากเลยเหรอ
เบ้าดากครับ
ตรงไหนวะเบ้าดาก นี่วันนี้แปะลุ้น
อะไรนะ
แปะนี่ลุ้นดาวซันโวอยู่ด้วยนะฮะ ใช่ไหม
ใช่ครับแป๊ะแฟนฉันเนี่ย
แปะมานะอันนั้นแจ็คนะฮะ อันนั้นแจ็คนะครับ
ไม่ถ้าเกิดเราเรียกแป๊ะแฟนฉันเขายิงตลอดเลยนะ
อ๋อโอเค
เขากวาดถุงเท้าเราไปสองคู่แล้วจะไม่ผิดครับ
ใช่ครับ
แฮตทริกไปสอง
เดี๋ยวอนาคตจะกวาดยกทรงนะฮะไปด้วย มันเปิด มันกำลังบิ้วอยู่นะฮะ
โอเคครับ
รีบอ่ะรีบ
เอ้นี่ไม่ผมคิดว่ามันเบาๆฮะ เอาละตัวใหม่ครับหมายเลข8แล้วน่าใช่ครับ
ชื่อที่สามเลย
ที่สามแล้วไอ้สองอยู่ไหน
ไม่รู้
แล้วตัดลูกนี้ยิงอีกทีครับข้ามคานออกไปครับ
โอ้โห วันนี้พี่ตุ้ยไม่มานะครับ
กำลังจะมาแล้วครับผู้รักษาประตูครับ
เมื่อวานนี้เป็น birthday ด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะหรือเมื่อวานซืนเนี่ยแหละครับ ก็ขอให้ร่ำให้รวยให้ใหญ่ให้ยาวครับชีวิตยืนยาวนะครับ ร่างกายใหญ่โตครับ เอ้ามาถึงครับยังไงฮะจังหวะนี้
ไอ้ฟาวครับเจ้า เฮ้ยเฮ้ย นี่ยังไม่ถึงใช่ไหม
ใช่
ให้กูคึกก่อนเลย
รีบรีบรีบ กลัวไม่หนุกนะก็เลยเอาก่อนเลยฮะ อยู่ที่บอลนี่เป็นขวัญนะครับ มาถึงอ้าวเดี๋ยวให้ใจเย็นๆครับ อาจารย์บอกว่าด้านในยังไม่พร้อมนะฮะ มีการลูกคึงกันอยู่ในนั้นครับ
ใช่ครับเดี๋ยวท้องขึ้นมาไม่รับผิดชอบนะฮะ
วันนี้69นี่พี่ตุ้ยหรือเปล่าฮะสุวรรณสิงห์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ comeback นะครับ
อะไรนะ
พี่ตุ้ยนะน่าจะใช่นะ
ทำไมฮะ
ใช่ป่ะครับใช่เห็นป่ะพี่ตุ้ยด้วยหายไปเลยนะฮะ ได้ข่าวว่ามีเมียน้อยอยู่ที่ไหนก็แข่งนะ
เมียน้อยเลยวะ
พี่ตุ้ยนะผมบอกแล้วผมจำได้นะหายไปเลยนะเดี๋ยวผมจะจดชื่อไว้อยู่ในทีมโค้ชสิงโตก่อนนะฮะ
สุวรรณสิงห์ครับ เอาละฮะแป๊ะแฟนฉันครับ ยังคืนอยู่ฮะ โอ้โห ลูกนี้เปลี่ยนมาไม่ดีเอาละ เลี่ยมอ่ะ
วันนี้เรียกสตาร์ตัวจริงเลยนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมได้ไปเก็ตครึงเขาที่ใกล้ๆเลยนะเพราะรู้ว่าขาใหญ่มากเลยนะเรียกเลย
เห็นคึงครับ
แต่เขาบอกว่าใหญ่แต่ขานะ
ทำไมอะ แล้วแหนมอ่ะ
แหนมน่าจะตุ้มจิ๋วเลยนะ เอาละ เนี่ยมาถึงพี่เอโยนเลยครับเข้ามือทับเลยครับ
ประตูมือสองครับ
ผมว่าประตูจำเป็นมากกว่าฮะเนี่ยอ้าว
อ้าวแพ้แพ้
โอ้โหแปะ เอาหูยออกมาตัดบอลลูก
โอ้ย
เหมือนจะเจอตำแหน่งที่ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับป๊อปหน้าเน็ตครับ
นั่นแหละครับ ไม้ก็ลงมาช่วยครับตรงนี้ตัดไปก็ยังไม่ผ่าน แม่ไม้กูนี่ไม่ค่อยจะดีเลยนะเอ้าลูกนี้ยิงนะยังเซฟไม่ได้ครับ ไม่ได้คืนนะลูกมันกระดอนนะ อันนี้เจ้าสามนะฮะผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ
ครับแล้วพี่สองอ่ะ
สองไม่รู้อ่ะ <laughs> นี่บอยโคราชครับจ่ายมาครับลูกนี้
เขาทำอะไรที่โคราชครับ
มีฮะ
มีเหรอ
มีดำ <laughs> มีดำใช่ป่าวะ
ได้ครับ
พี่บอยโคราช
มีดำโคราชเหรอไม่ใช่ผัดมี
ผมจำได้ผัดหมี่นะแล้วก็หมี่ดำนะฮะ
อะไรโยนมาลูกนี้ครับหมีโคราชจ่ายมาแปะแฟนฉันคลึงแล้วยัดไหมไม่ยัดครับ
ไม่ได้ครับ ตรงนี้โดนเจ้าสามไอ้ ไม่ผมมันเป็นอะไรฮะเนี่ยแป๊บนึงนะ
มันจะแบบนี้แหละพี่ต้องอย่างนี้แหละ โจดมาลูกนี้พี่ตุ้ยเหรอ
ใช่ครับ
ตุ้ยเอฟ
หายไปเลยนะ
ว้าวจังหวะนี้ครับพี่เป้ครับมีมือเล็กน้อยฮะ แม่ไปเกี่ยวครับ
ตัวใส่ไม่ทันครับก็เลยไปแม่กิมลังใส่นะฮะ
ใช่ครับ
ได้ฟรีคิกครับลูก บอลอยู่ที่เจ้าสามนะฮะ แม่ชื่อแกเท่จริงๆนะ
สามลังสิตครับเขาเรียก
สามหาวดีกว่าผมว่า
ได้หมดนะ
แม่น้ำลายกระฉูดนะครับเวลาพูดว่าสามนะฮะ ได้เป็นลูกเตะมุมครับของสุวรรณสิงห์ครับ คู่ต่อไปนี่จะสนุกนะ
วีคครับพบทางด้านสำเพลงพระรามสองมากันแล้วครับ
สำเพ็ง นี่ไปเล่นเหมือนลิเวอร์พูลเลยฮะนำ 3-1 แพ้ 4-3 ครับ
แต่รู้สึกว่าเมื่อคืนพี่บอลเขาไปปาร์ตี้มา
ใช่ครับ
ไม่ชวนกันเลยครับ
ลูกนี้ตัดมาก็ยังไม่มี เป็นลูกทุ่มครับของสุวรรณสิงห์ครับ
การเปลี่ยนตัวฮะ เอาละพี่ตุ้ยออกแล้วครับตรงหนาวอ่ะไอ้
ไอ้นี่ไง
ตอเลส
ตอเลสมาแล้วโอ้ วันนี้หัวเรด้ากลับมาอีกแล้ว บอลอยู่ที่ขวัญครับมองหาเพื่อนครับจ่ายมาทางขวา ใช้กับสามครับสามหาว ไม้ครับ ไม้ล้อริมเส้นมาเลยครับคนเดียวเลยครับยิงลูกนี้ติดที่เปเป้ครับ คู่แรกก็สนุกแล้วครับวันนี้ดิวิชั่น2ก็จริงฮะแต่2ทีมนี้ดีกรีดิวิชั่น1ได้เลยฮะ <laughs> ขวัญครับแทงมาตามช่องเลยครับตอเลสลงมานี่ได้บอลเลย โดนบอยโคราชแย่งไปได้ครับ
ออกไปแล้วฮะ
ออกไปแล้วนะ ลูกทุ่มครับ พุ่งเข้ามาลูกนี้ยังโหนโป่งไปได้ครับแม่ บอลเข้าทางที่เจ้าสามครับวางบอลมาตรงนี้ให้กับตอเลสโป่งตั้งมาเข้ามือพี่เจมานะครับพุ่งไปเลยครับ <laughs> เป้าหมายนี่อยู่ตรงแปะนะ แปะแล้วฉันใช่ไหม
ใช่
กูก็ติดมึงเลย มีมาโนดไหมอยากเห็นมาโนดอะชอบอะ มีไหม
มาโน่น
มาโนดมีที่มันใส่แว่นน่ะ ผมชอบนะฮะผมเป็นคนดูแฟนฉันตั้งแต่เด็กนะฮะ
อ๋อ
จังหวะที่ผม ดูแล้ว
จังหวะนี้ช้าครับหมายเลข17
เจ้าเอ็มนะไปปั๊ม
เจ้าเอ็มครับ
ปั๊มหนาว
ดูเพื่อนก่อนนะ
ก็อย่างที่บอกครับผมชอบมากเลยแฟนฉันครับดูแล้วมันร้องไห้ครับ จังหวะที่เจี๊ยบครับเอากรรไกรไปตัดหนังยางครับโอ้โห มันช่างเจ็บปวดจริงๆฮะ
สำหรับผู้หญิงนะ ใช่ครับ
ครับ พอตัดปั๊บเนี่ย
สมัยเด็กคุณเคยเล่นไหม
หนังยางเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมชอบเล่นหมากเก็บมั้ย เล่นกับผู้หญิงมันได้จับมือนะ
เขาบอกว่าเล่นหมากเก็บแล้วแหนมจะเล็กนะ
หมากเก็บนะเดี๋ยวดูอาการเขาเอากันนะ เดี๋ยว ทีม medic ไปดูนะ medic เดี๋ยวเอา สเปรย์ไม่มีแล้วพี่ สงสัยจะหมดนะฮะวันนี้ก็ใช้น้ำ
ป้าเชงไปก่อน
ป้าเชงไปก่อน ผมบอกเลยนะ วันอาทิตย์เนี่ยมันที่สุดแล้ว
จริงอ่ะ
มันที่สุดแล้ว
มีคนมาพากคู่
เป็นภาคคู่ด้วยแล้วเครื่องติดมันดีด้วย
ใช่ครับทุกอย่างมันโอเคป่ะ
ใช่มันลงตัวหมดเลยฮะ
แล้วก็ซัดเลยลูกนี้ข้ามคานไปเฉยเลย
นั่นแหละครับ วันอาทิตย์เนี่ยมันขาดอย่างเดียวฮะ
อะไรครับ
ไฟเลเซอร์ครับ
เดี๋ยวเรามีแล้วครับ
<laughs> นี่มึงจะมาเปิดคอนเสิร์ตหรือเตะบอลวะ
เรากำลังเตรียมการอยู่ครับ
นั่นแหละครับอนาคตจะได้เห็นโอโซน renovate return นะฮะ <laughs> มาครับ ปั๊มกันอยู่ตรงนี้ยกไม้ยกมือไม่ได้ทำอะไรครับไม่สนใจพุ่งมาให้แจ็คแป๊ะ คุณเรียกแจ็คแฟนฉันเลย มึงเห็นไหมเนี่ยทักกูพลาดผิดเลย
พูดเห็นแล้ว
ไอ้ห่า เบอร์ 6คุณเจ้าขวดนะฮะ
ขวดเหรอ ขวดเลยฮะ
ขวดตำลึง
นั่นนะ ไปแตะข้อเท้าเล่นเลยไม่ได้ครับถอยเลยครับถอยเลยฮะ
ใช่ครับ ดูจังหวะนี้ครับลูกฟรีคิกครับระยะไกลพอสมควรเลย
ทางด้านทัศนีรบกวนเพื่อนสำรองนั่งขึ้นสแตนหน่อยครับยืนได้คนเดียวครับยืนได้คนเดียวครับรบกวนนิดนึงครับ
ยืน คน ใช่ครับ
สงสัยจะอินเกินไปนะแม่
ปั่นมาเลยเอ็มลูกนี้ยังไงยังมาเข้าทางอยู่ครับยังได้อยู่ตรงนี้ฮะเจี๊ยบ
เจี๊ยบเหรอ
นี่พระเอกเจี๊ยบแฟนฉันนะ
อ้าวมาอยู่ด้วยกันเลยดิ
เจี๊ยบแฟนฉันเนี่ยฮะ ขาดน้อยหน่าคนเดียวนะฮะตอนนี้ <laughs> พุ่งเข้ามาครับ บอลมาอยู่
น่าน้อยหน่าอยู่นี่
ใครอ๋อนี่น้อยหน่าแล้ว
นี่น้อยหน่า มาแล้วผู้สนับสนุนครับสุขสันต์วันเกิดด้วยครับ
ยังไม่โดนนะ ใช่ครับ Happy Birthday ครับให้ร่ำให้รวยให้ใหญ่ให้ยาวครับพี่
ใช่ฮะ มีของมาฝากไหม เอาละดูเกมในสนามกันต่อแล้วตอนนี้ครับเป็นทางด้านสวนสิงห์ครับ
มาครับตอนเลส
แหมลูกนี้จะแตะไม่ผ่านแล้วทางด้านเจี๊ยบ
เอาแล้วครับพระเอกแฟนฉัน
เจี๊ยบ เจี๊ยบ
ยัง
เจี๊ยบยังไงคืนมาเอ็ม
เมื่อมึงพากเกียบรัวๆนี่ถ้าเป็นวอแหวนนี่สวยเลยนะ
เจี๊ยบ
มา ตายมาแล้ว3 คนเดียว
สามหลักสิบสามหลักสิบ
โอ้ ย ไอ้เหี้ยนั่นมันเสียโอ้โหยังโง่ มึงดีนะเนตกดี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  ดีมากดีมากดีมากกูรับไม่ทัน โทษทีวันหลังต้องสะกิดกูก่อนดิ
คือก็เลยเล่นเองเตียรังติดไง
โอ้ มาแล้ว แปะหัน ติดไม้ครับ
เอาพี่เป้วงไม้
โอ้ย
โอ้โหจังหวะนี้จ่าย
ไม่ดีครับไม่ติดครับแม่เมื่อกี้หักหลังเลยนะ
ทำไมฮะ
โอ้โหหลังหักเลยฮะ
โอเคครับ
โอ้โห ยิงกันลูกนี้เต็มข้อเลยครับโอ้โหยังเซฟไว้ได้ครับ
สงสัยพี่กุ้งต้องเป็นประตูสำรองแล้วแหละ
นั่นแหละครับดูท่าทางท็อปก็จะได้ตำแหน่งที่ถูกใจแล้ว เพราะว่าแกทำได้ดีเลยครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับ ดูครับเป็นลูกเตะมุมครับ โยนเข้ามาตรงนี้ครับจะอยู่ที่เอ็มครับเอ็มล็อกหนึ่งทีครับแม่ยังโดนตามมาพัวพันครับผมไปไม่ได้ครับเต็มไปหมดเลยครับสีขาว มาตั้งกันใหม่เลยฮะพี่เปเป้ครับธนชัยครับ
รองเท้าใหม่ด้วยครับ
นั่นแหละครับทรงผมใหม่ด้วยครับ ท่าน
ชื่อโอครับไม่ใช่เอ็มฮะ
เอาเหรอกูก็มั่วเลย
ใบรายชื่อคงเปลี่ยน
ผมเปลี่ยนแล้ว นี่ดูด้วย
โออะไร
โอ้
โอเลี้ยงครับเขาเรียกโอเลี้ยงนะ
อร่อย
นี่เลี้ยงมาแล้วแล้วคืนแล้วตับโอ้แต่มันยาวไปหน่อย
โอ้ แหม
แม่โอเลี้ยงครับ
เหมือนผมเคยเห็นกันที่สนามไพจิตรเลยนะ
ไม่เห็นเขาทำอะไรอยู่ฮะ
เขาอยู่กับผู้หญิงแปลกหน้าครับ
ที่นี่มันเสรีจริงๆนะ
ดู
จะแซวใครก็ได้ครับ
คำพูดแต่ละอย่างเนี่ยกูทำบ้านคนอื่นบรรลัยมาหลายคนแล้ว โดยเฉพาะบอสของเรานะหนึ่งในสาม ถึงก็ขนาดหย่ากับเมียเลยครับเพราะคำพูดของผมเนี่ยแหละครับ ผมจะไม่บอกว่าคนนั้นคือใครนะ เอาครับแป๊ะแฟนขันนะโอ้โดนทางด้านไม้ครับวันนี้แม่ ยังได้อยู่ครับทัศนีฮะ
อ้าว
แม่โดนแย่งเหมือนกัน บอลมันเหมือนมันไม่ประติดประต่อฮะเอาเลยครับ ขวานโคตรเดียวยิงโอ้โห
เป้ที่ต้องใช้ง่ามดากเซฟเลยครับ
นั่นแหละ ล้มทั้งยืนเลยฮะ ถูกมาตั้งกันใหม่ครับพี่ไม้ครับโอ้ไม้นี่กระเด็นเลยฮะ
นี่ ยังไงครับ ขอโทษกันครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆก็ต้องกินโอเลี้ยงครับ
ฟาวได้ฟาวด้วยฮะเอาครับ เกมนี้สนุกเลยฮะแต่ยังเสมอกันอยู่เอ้าต่อเล็ก คิดโอ้โหไม่ได้ครับเตะทิ้งฮะ
เปลี่ยนตัวครับพี่เต้ครับ
จังหวะบล็อกเมื่อกี้น่าจะเจ็บครับ
ไม่ไหวฮะ
7 นาทีครึ่งครับกับครึ่งเวลาแรก เปลี่ยนตัวเลยครับไม่ไหวครับ หนาวโอ้โหได้ทิ้งลูกนี้ยังติดอยู่ครับเอาเลยครับจะสวนกลับเลยครับเจี๊ยบครับ ตัดมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านครับ บอยโคราชครับ จ่ายมาตรงนี้ครับ
เจี๊ยบ สะดุ้งเลยครับแม่ อาจจะโดนตรง
ไม่ตั้งใจ
โดนไก่ทอด
ขอโทษเลยเจ้าตัวรู้เลยฮะ
สะดุ้งเฮือกเลย
ยกมือบอกหยุดก่อนนะเดี๋ยวขอเขียนใบสั่งเลยครับเมื่อกี้
คืออาจจะการกระทบกระทั่งกันไม่ได้เจตนาหรอกครับ
โอ้ย แม่ปัดทิ้งได้ครับเหมือนจะเจอตำแหน่งที่ใช่นะ
เปลี่ยนตัวเลยครับเจี๊ยบครับ โอ้โหเจี๊ยบแฟนฉันเนี่ยไม่ไหวอะ
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนสองคนเลยนะเร็วนะทันทีเลย เอาว่านลงมาแล้วว่านไฉครับ
ว่าอะไรฮะ
ว่านไฉ ดูครับลูกนี้ครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับเดี๋ยวฮะ
ทำไมฮะ
อาจารย์บอกว่าแป๊บหนึ่งนะฮะ
อาจารย์บอกว่าขอดูกางเกงในตัวเองก่อน
บอกว่าแป๊บหนึ่งนะข้างในไม่มีเดี๋ยวถ้ามีเลยนะฮะขอให้เข้ามาก่อนได้เยอะโยนมาเราสองโอ้โห
โอ้โหเกือบไปครับ
แต่ลูกนี้โดนวงกบเลยครับ
อะไรครับ
วงกบครับ ถ้าโดนหน้าต่างจะแตกครับเมื่อกี้โดนวงกบนะ
พี่ตีเล่นมุก
มุก5 บาท 10 บาทก็เอานะครับ โอ้โหพรุ่งนี้พยายามขึ้นมาด้านซ้ายครับ เป็นพี่จอยยังสกัดไม่ได้ครับ
จอย
ใช่ครับลิลลีฮะเขาอยู่รายการเดอะไวท์นะครับ <laughs> มาครับจ่ายตามช่องมาเลยครับบอลอยู่ที่โอครับ
อ้าว ยังไง
ป้า
จังหวะนี้ครับเลี่ยงครับ ไปโดนด้านหลังก่อนครับ
วันนี้หลายๆจังหวะสุวรรณสิงห์เหมือนตัดฟาวหลายครั้งนะ
ระวังครับโดนฟรีคิกบ่อยๆไม่ดีครับ
ใช่ครับแล้วถ้าโดน yellow card นี่เสียตังค์นะฮะ
แน่นอนฮะ
แม่ค่าข้าวกล่องหนึ่งเลยนะฮะ แถมเหลือทอนให้ทิปเด็กเสิร์ฟไปด้วย5 บาทนะ
เอาละบอลอยู่ที่ ทั้งสองคนเลยครับในโคเลี้ยงครับทางด้านผัดหมี่ครับกินคู่กันอร่อยเลยครับ
นั่นแหละครับโอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ไปช่วยเขาส่งสกัดหรือเปล่าฮะ
แต่ลูกตั้งแต่จากประตูครับ
นั่นแหละฮะไป
ไปโหม่งเองครับ
โดนขวดเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
จากที่ผมเห็นว่าโดนขวดนะฮะ โยนมาตรงนี้นะหมีโคราชครับยังสกัดออกมาเข้าทางไม้ครับ ไม่ผ่านครับลูกนี้ แต่นสิงห์ก็ยังพยายามครับ ดูท่าทางแล้วผู้รักษาประตูจำเป็นที่ทำผลงานได้ดีเลยฮะ ทำให้ผู้รักษาประตูคำโพสตัวจริงเนี่ยเหนื่อยฮะตอนนี้แต่ตอนนี้เปลี่ยนตัวใกล้เปลี่ยนตัวแล้วเหรอครับ
ค่อยๆแต่งตัวแล้วไม่รีบ
นั่นนะครับไม่รีบครับถ้ามีสูตรใส่สูตรแล้วครับคุณกุ้งบอกนะ
เอาละฮะแปะแฟนฉันนะ
มันมีด้วยเหรอวะ
มีครับ
เหรอ
สวยเลยแล้วยิงโอ้โหลูกนี้บทเรียกไปหน่อยครับ
ว่านไฉครับ ไม่ได้ครับมาตั้งกันที่หัวทอร์นาโดตอเลสนะฮะ หนาวครับตอเลสครับไม่ผ่านครับลูกนี้ บอลกลับมาตั้งกันในแดนสุวรรณสิงห์ใหม่ครับ
บอลอยู่ที่เลี่ยมนะ
โอ้โห
ล็อกมาสวยเลยครับ
นี่ฮะ นี่เรียกขายใหญ่ครับ โอ้โหล็อกหนึ่งทีครับยังตามมาพัวพันครับ
แล้วทำบอลออกไปเองครับเป็นลูกทุ่มของแล้วทัศนีครับ ครับเอาละแปะครับ หนีมาแล้ว แม่ยังดักได้ดีครับ ให้ลูกนี้ครับออเลสครับหันหน้าแล้วจ่าย3ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเล่นต่อนะครับฟังสัญญาณนกหวีดเท่านั้นนะครับ ตอเลส ต่อโอ้โหลูกนี้ครับไปชนด้านหลังครับว่างนะ ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ
กินน้ำชาแล้วมันดีจริงนะ เหลือปะ เบอร์อะไร มีเหรอ เป็นเจ้าสามครับ
3ครับ
เอาเว้ยไอ้สาม
ใช่ครับปั่นลูกนี้โอ้โหข้ามทางไปเฉยเลยครับ
ปกติ ปกติจะมีแต่ไอ้สองนะ
ใช่ครับเราเพิ่งเห็น
แม่นี่
3 ลังสิตใช่ไหม
นั่นแหละนั่นเบียร์ครับ
อ๋อขอบคุณครับนี่เลยฮะ
สามย่านแล้วกันสามย่าน
โอเค
น่าจะดีนะอร่อยครับสเต็กสามย่านครับ มาครับตั้งกันที่หนาทางด้านตอนเลสนะ โยนเข้ามาตรงนี้ครับ
ยังดักไว้ได้ครับ
ยัง
เอาละแปะโอ้โห
โอ้
แม่แปะใช้มา
โห
หลอกล้อหลอกครับเมื่อกี้ครับ
โหเลี่ยมครับเกือบแล้วครับ เมื่อกี้ผมได้มีไปสัมภาษณ์ครับ
สัมภาษณ์ใครครับ
สัมภาษณ์มิกมานะไปนั่งกินหมูแดงมาด้วยกันนะเขาบอกว่าเขาเคยเล่นทีเดียวกับแป๊ะนะครับ
ใช่ครับเขาถามว่าเทเวศไปทางไหนครับ
อ้าว
ผมก็เลยบอกว่าไป4-3ครับถึงเลยครับ
5-3 ครับ เทเวศครับ5-3รอบเมืองครับ ผมเด็กเทพศิรินนะผมรู้นะ
เอาจริงเหรอ ไม่ครับผมนั่งแล้วไปต่อไง
4-3มันไปศึกษานารีครับกับมะม่วง มา ไม่ไหวเลยนะพี่ เจ็บเลยฮะ โอ้โห ตัวนี้น่าบูดเที่ยวเลยฮะ ตั้งแต่ขึ้นมาครับ เอมานะครับโยนมาลูกนี้ยังติดเตี้ยมแหนมตุ๊กจูครับ ตั้งกันใหม่ครับแหมเล่นกันสองคนเลยฮะ เสมอกันอยู่ 0-0 นะครับกับเวลาที่1 นาทีครับ
ไม่รวมทดเจ็บนะ
น่า เกมก็ไม่ค่อยหยุดนะฮะโอ้โหโยนมากดดันลูกนี้ท็อปยังตามมาประกบไม่ได้ครับก็โดนเลย
แล้วออกบอลมาสวยด้วยครับ 3 ครับ
นั่นแหละครับ โอ้ออกบอล
3 คึง โอ้โห จังหวะนี้ครับโอเลี้ยงครับ แม่ยกล้อเลยครับ
สามญาตินี่เมื่อกี้หน้าหงายเลยนะ
ใช่ครับเมื่อกี้ที่สามย่านครับโอเลี้ยง
เล่นเร็วไม่ได้ครับ แต่ฟุตซอลนะฮะผมกลัวเขาลื่นจังเลยฮะ มาครับ ลูกฟรีคิกครับลูกนี้ครับ จะโยนเข้าไปครับโยนมาตรงนี้ยังติดแล้วโอเลี้ยงอยู่ครับ
บอลยังไม่ออกนะแต่ทำออกไปเองครับ
ลูกไก่มาเลยครับโอ้โหโหนโป่งฮะ เอาบอลลงครับ แต่ต้องคืนแล้วอย่างนี้ โอ้โหไม่มีใครลงมาช่วยเลยครับ เจ้าตัวแก้ไขได้ดีครับ
ยังคืนอยู่ฮะ
สามย่านครับจ่ายกับไม้ครับโอ้โห พัดบอลนะแม่โดนเจ้าไม้ออกนะฮะ ทุ่มเข้ามาครับลูกนี้โอ้โหครับ โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
แข็งจริงๆนะ
ใช่ครับ จะจ่ายลูกนี้ก็ติดบล็อกนะ
อย่างนี้ น่าจะให้เป็นลานะครับ
ทำไมนะ
เพราะเขาแข็งครับ ต้องไปเล่นเอวีครับ
นั่นแหละ
เป็นลูกเตะมุมครับ อยู่ที่บอลครับเป็นทางด้านเจ้าโอเนี่ยนะครับโอเลี้ยงครับ ลูกนี้รับกระชอกมาครับแปะแล้วตบพุ่งไปเลยครับโอ้โห
แม่วันนี้แปะยังไม่ค่อยเข้าเป้าครับเราไหลครับ
นั่นแหละครับ
หมดแล้ว ผมไม่ได้บาดเจ็บครับ1 นาทีครับ เอาละฮะเลาะมาทางขวาครับบอลออกไปแล้วครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านสุวรรณสิงห์ครับ เลี่ยมฮะ มองแล้วตักขึ้นมายังหม่งไว้ได้ครับสั้นไปหน่อยฮะ เอาละว่าน สวยเลยแปะแตะหนีแล้วซัดลูกนี้ไม่เข้าครับ
ครึ่งหลังน่าจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับดูทรงนะ จ่ายแม่ตอนเลสครับ เปลี่ยนฝั่งมาเลยครับแม่ก็อยู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกก็ไม่ได้เร่งอะไรแล้วครับ สามครับสามย่านครับเติ้ลเดือขวัญครับสายสามย่านอีกทีครับไม่ผ่านครับ
และผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับเชิญผู้เล่นสองทีมพักดื่มน้ำ